มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช จัดเทศกาลดนตรีในสวนครั้งที่ 21 เปิดเวทีศิลปินระดับโลก สร้างสุนทรียภาพกลางกรุง พระตำหนักกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและชุมชน จัดงานเทศกาลดนตรีในสวนครั้งที่ 21 โดยเปิดพื้นที่ให้ประชาชนร่วมดื่มด่ำกับบทเพลงคลาสสิกจากศิลปินชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ ณ พระตำหนักกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช งานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้การนำของศาสตราจารย์สุรพล นิติไกรพจน์ นายกสภามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์ศักดิ์น้อยพยัคฆ์ รักษาการแทนอธิบดี และรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงธนันดา ตระการวนิช รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ร่วมสร้างบรรยากาศอบอุ่นให้กับผู้เข้าร่วม พร้อมสะท้อนบทบาทของมหาวิทยาลัยที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางด้านการบริหาร การแพทย์ การพยาบาล และสังคม โดยไฮไลท์ของงานบรรยากาศเติมเต็มไปด้วยเสียงดนตรีอันไพเราะจากศิลปินคุณภาพ โดยผู้เข้าชมทุกคนต่างได้สัมผัสความงดงามของเสียงดนตรีคลาสสิก ท่ามกลางสวนร่มรื่นใจกลางกรุงเทพ
การจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นงานดนตรีในสวนที่เราจัดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโดยเป็นวัตถุประสงค์ตามที่เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยากจะให้พื้นที่สวนในกรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนจะได้มาใช้พื้นที่อย่างเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสันทนาการนะครับมาออกกำลังกายมาเยี่ยมชมสวนแล้วก็มาฟังดนตรีนอกจากนั้นแล้วยังเป็นที่พบปะสังสรรค์ของผู้คนในเขตเมืองด้วยครับส่วนในมหาวิทยาลัยเองก็เป็นพื้นที่นะครับที่ทำให้นักศึกษากับบุคลากรส่วนต่างๆได้มีโอกาสมาพบกันเป็นโอกาสที่นักศึกษาของเราได้มีโอกาสแสดงศักยภาพทางดนตรีนะครับแล้วก็ได้ทำให้เราเปิดโลกไปสู่โลกทัศน์ของพี่น้องประชาชนในเขตเมืองได้มากขึ้นด้วยครับอันดับแรกนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยก็คือว่าเราจะต้องพัฒนาบุคลากรของเราบุคลากรของเราต้องมีความสุขทั้งกายและใจนะครับดนตรีในสวนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนของเรานั้นมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีเรื่องที่2ที่มีความสำคัญมากก็คือว่าเราจะต้องใช้ดิจิตอลซึ่งเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อช่วยในการพัฒนาและช่วยในการบริหารจัดการในเรื่องของการทำงานของพวกเรารวมทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการบริการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการในเชิงสุขภาพของโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับหรือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรต่างๆครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ของมหาวิทยาลัยเองนะครับก็เป็นการที่จะทำให้เรามีกิจกรรมให้พี่ๆน้องๆชาวนวมินทราธิราชนั้นได้มีโอกาสที่จะมา ใช้เวลาอย่างมีความสุขนะครับในช่วงหลังจากเลิกงานแล้ว ให้นักศึกษาของเราได้มีโอกาสที่จะเป็นเวทีที่จะแสดงออกถึงความสามารถทางด้านดนตรีนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่อยากจะให้มีดนตรีในสวนเป็นระยะระยะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความสุข แล้วก็สันทนาการเพื่อให้มีสุขภาพกายและใจที่ดีครับ ในเรื่องของบทบาทของมหาวิทยาลัยนั้นก็มีบทบาทต่อกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเมืองนะครับ แล้วก็ผ่านพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเมือง ซึ่งก็จะมีทั้งหลักสูตรต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมือง หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิต ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจของคนเมือง นอกจากนั้นก็จะมีงานบริการทางวิชาการนะครับที่ให้ความรู้ในการเพิ่มทักษะในการพัฒนาองค์ความรู้และก็ทักษะด้านต่างๆ ของพี่น้องในเขตเมือง ในเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เหมือนที่เราอยู่ในที่สถานที่แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของ พระตำหนักกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ และขณะเดียวกันเราก็ยังมีในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมในเรื่องของดนตรีให้พี่น้องประชาชน แล้วก็บุคลากรของเราได้ชมกันด้วยครับ มีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของเราเองนะครับ นักศึกษาของเรา นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีประโยชน์ในการที่เราจะสามารถที่จะสื่อสารไปถึงองค์ประกอบของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร และก็พี่น้องประชาชนที่รับชมพวกเราอยู่ทางสื่อต่างๆด้วยครับ ก็มีนักดนตรีของเราก็มีทั้งนักศึกษาของเราเอง แล้วก็อาจารย์ของเราเองนะครับ แล้วก็มีนักดนตรีรับเชิญ นักร้องรับเชิญจากข้างนอกด้วย อย่างเช่น อาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็มีนักร้องรับเชิญมีนี่มีน้องแก้มนะครับ น้องแก้มมาเป็นนักร้องรับเชิญให้กับพวกเราด้วยครับ ครับก็พิเศษกว่าครั้งอื่นๆนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงเนาะเป็นอาจารย์มาจากคณะ ดุริยางคศิลป์ของมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็มีอาจารย์มาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาด้วย แล้วก็มีน้องแก้มนะครับ ซึ่งเป็นนักร้องที่เป็นนักร้องอาชีพ แล้วก็มีชื่อเสียง แล้วพวกเราคงจะเคยเห็นน้องเล่น musical อยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษจริงๆครับ จริงๆ เราจัดทุกประมาณ 2 เดือนต่อ 1 ครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็น่าจะประมาณครั้งที่ 12 13 แล้วครับ จัดมาบ่อยมาก แล้วผมคิดว่าทุกครั้งก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี ทั้งพี่น้องประชาชน ทั้งนักศึกษาเราเองที่มาชมในพื้นที่งานเอง รวมทั้งที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ทางสื่อต่างๆของเราด้วยครับผม ก็สำหรับท่านที่สนใจกิจกรรมของเรานะครับ อย่างเช่นกิจกรรมของดนตรีในสวนนั้น สามารถติดตามพวกเราได้ทางเพจ Facebook นะครับของนวมินทราธิราช นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับ www.nmu.ac.th ครับ แล้วก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับการดนตรีในสวนครั้งหน้าครับ พบกันครับ